ปกติ ไม่ค่อยไปแสบไปเสือกเรื่องคนอื่นนะเพราะว่า มันไม่ใช่ธุระ นะ ไปยุ่งเกี่ยวอะไรมันก็เหนื่อยเปล่าๆโดยเฉพาะในวงการสื่อนะและยิ่งโดยเฉพาะเป็นสื่อรุ่นใหญ่ อย่าไปคิด ว่า เป็นบุคคลคนนั้นไม่ใช่คนที่ผมจะพูดถึงเนี่ยนะชื่อดนัยเอกมหาสวัสดิ์ นะ หรือที่เรียกกันว่าหมาแก่ จัดรายการอยู่ทางช่องเก้าเจาะลึกทั่วไทย คู่กับคุณอมรรัตน์ ไมธิรุกนะหรือที่เรียกกันว่าแมวสาวนะ เหตุที่ต้องแตะเนี่ยนะ ก็เนื่องจากว่าคุณดนัยนะพูดถึงพรรคภูมิใจไทย แล้วก็บอกได้นะผมไม่ได้เชียร์พรรคภูมิใจไทยนะเหตุผลแรกก็เพราะแก้ หรือ ล้มเลิกรัฐธรรมนูญจะร่างใหม่ทั้งฉบับอันนี้รับไม่ได้ นะ ไปพูดถึงพรรคภูมิใจไทย ว่าเขามีลมใต้ปีกที่แข็งแรง ลมใต้ปีกทุกวันนี้ของภูมิใจไทยโอ้โห untouchable man เป็นบุคคลที่เราเอื้อมไปไม่ถึง เพราะเราไม่กล้าเอื้อมมือไปแตะ คือฟ้ามาเกิดบ้างวาสนาดีมีลมใต้ปีกที่ใครไม่กล้าแตะ คิดว่าเขาพูดแต่หมายถึงใคร นะ หมายถึงพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาที่เพิ่งเจอกับ นายอนุทินชาญวีรกุลเมื่อวันก่อน หรือหมายถึง พลอากาศเอกสถิตพงษ์สุขวิมล ท่านราชเลขา ซึ่ง ได้มีการมาพบปะกับ นายอนุทินชาญวีรกุล หรือ เหนือไปกว่านั้น คือการพูดจากำกวมเนี่ยนะมันทำให้เกิดการตีความและเกิดความเสียหายต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ได้ ก็แปลกใจนะ ที่ช่องเก้าเนี่ยยังให้จัดรายการอยู่ได้ นะ ไม่มีอะไรเป็นเรื่องส่วนตัวนะ เคยรู้จักกันดีนะไม่ได้พบปะกันนาน แต่ว่าการพูดแบบนี้เนี่ยนะครับมันทำให้ตัวเองดูสำคัญข่าวดีข่าวลึก แต่มันเกิดความเสียหายกับสถาบันพระมหากษัตริย์ได้ อาจจะเป็นเพราะตอนนี้ มีข่าวว่าถ้าพรรคส้มได้เป็นรัฐบาล อาจจะเอาบิ๊กโจ๊กมาเป็นรองนายก และคุมตำรวจ บิ๊ก โจ๊กคือพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพาน ซึ่ง ไม่ว่าจะเป็นข่าวเช้าโชว์หรือมีปัญหาใดๆก็ตามแต่ได้รับการ ปกป้องและดูแล จากคุณดนัย อยู่เสมอ นะ จะด้วยเหตุผลกลใดมีความสนิทสนมกันเป็นส่วนตัวหรือมีความสัมพันธ์กันลึกซึ้ง อื่นใด ไม่สามารถที่จะรู้ได้นะ แต่ จะด้วยเหตุผลใดก็ตามแต่คำพูดที่พูดออกมามันเสียหายอย่างร้ายแรง นะช่องเก้า อสมทซึ่งเป็นของรัฐควรจะต้องพิจารณาเรื่องนี้อย่างจริงจัง